ก้าวแคมป์ครั้งที่สาม นนทบุรี ก้าวแคมป์ที่เราถอดแบบมาจากบาร์แคมป์ความหมายก็คือเป็นกิจกรรมที่เราไม่มีการเตรียมประเด็นมาล่วงหน้าครับตอนเริ่มงานเราจะให้คนที่มาร่วมงานนะครับได้เสนอหัวข้อรวมถึงให้ร่วมกันโหวตหัวข้อหัวข้อใดได้รับผลโหวตมากที่สุดจะได้รับการบรรจุอยู่ในห้องแต่ละห้องเพื่อให้เขาออกมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆที่มาร่วมงานวันนี้ได้ฟังกันครับซึ่งวัตถุประสงค์ของพวกเราก็คือต้องการเปิดให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมกับพรรคครั้งที่หนึ่งเราได้ทีมงานหลักมาช่วยจัดก้าวแคมป์ครั้งที่สองที่สมุทรปราการครั้งที่สองเราได้อาสาสมัครที่มาร่วมทำงานกับสสแล้วไม่ว่าจะเป็นสสต้าสสนี้ที่ทำงานประเด็นเรื่องเศรษฐกิจนอกระบบหรือว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ตามนะครับครั้งที่สามเองเราอยากให้ทุกคนมาร่วมเดินทางไปกับพรรคเพราะว่าหลักการของพรรคที่ผ่านมาเราเชื่อว่าพรรคการเมืองคือผู้คนและการเดินทางเพราะเราต้องการสร้างพรรคที่เป็นพรรคมวลชนเป็นพรรคที่เป็นของทุกคนเราจะทำให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนได้ไม่ใช่แค่ให้เขามีเสียงสะท้อนอย่างเดียวเท่านั้นแต่ให้เขาเข้ามาร่วมลงมือทำงานกับพรรคได้ครับครับก็สำหรับงานนี้มีการแบ่งไว้จำนวนห้าห้องนะครับซึ่งห้องหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลาต่อหัวข้อสามสิบนาทีนะครับก็อย่างตอนนี้เรากำลังอยู่หน้าห้องที่หนึ่งนะครับซึ่งผมกำลังจะเข้าไปเป็น speaker พูดในเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นจะต้องรู้อะไรเกี่ยวกับงบประมาณบ้างถามว่าหลักการในการแบ่งห้องคืออะไรนะครับเราห้าห้องเราเนี่ยสองห้องแรกจะเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแล้วก็มีโปรเจคเตอร์มีจอเพราะนั้นเนี่ยใครที่ส่งหัวข้อมาแล้วบอกว่าจะต้องใช้ PowerPoint ใช้ Presentation เนี่ยเราจะจัดให้อยู่สองห้องแรกก่อนหลังจากนั้นเราจะเรียงตามลำดับนะครับว่าแต่ละหัวข้อใครได้คะแนนเยอะสุดเราก็จะจัดให้มาอยู่ในห้องใหญ่สุดเพราะว่าคาดหวังได้ว่าจะมีคนเข้ามาร่วมฟังมากสุดนะครับแล้วก็เรียงลำดับแบบนี้แบบนี้ไปเรื่อยๆส่วนระหว่างวันเนี่ยก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะเลือกฟังหัวข้อไหนก็เลือกจอยไปที่ห้องนั้นได้เลยครับ ก็เดี๋ยวไปห้องที่สองต่อครับก็ห้องที่สองสำหรับ session ตอนนี้ก็คือเป็นพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องปฏิรูประบบราชการจะช่วยสร้างยูนิคอร์นตัวใหม่ยังไงครับก็เป็นประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจดีตอนนี้เราอยู่สล็อตที่สองนะครับก็คือช่วงบ่ายโมงสี่สิบห้องที่สองเนี่ยเป็นเรื่องปฏิรูปการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเพื่อปั้นยูนิคอร์นสตาร์ทอัพนะครับเอ่อแล้วก็ในสล็อตนี้เนี่ยช่วงบ่ายโมงสี่สิบก็จะมีเรื่องการแยกขยะเรื่องความเจริญอย่างยั่งยืนนะครับรวมถึงเรื่องอื่นๆวันนี้เราพูดกันทั้งหมดห้าห้องสี่สล็อตก็คือจะมีทั้งหมดยี่สิบหัวข้อนะครับเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันว่าในห้องที่สองตอนนี้มีหัวข้อเรื่องอะไรอยู่
ค่ะ ก็เพิ่งออกมาจากห้อง สาม นะคะ จะเป็นห้องที่มีหัวข้อว่าเปลี่ยนขยะเป็นรายได้นะคะ เขาพูดคุยกันเรื่องของแรงจูงใจเพื่อให้ประชาชนเนี่ยแยกขยะได้ดีขึ้นค่ะ ก็ได้ฟังประสบการณ์จากทั่วโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเดนมาร์ก ญี่ปุ่นนะคะ หรือว่ามหาสารคามไปจนถึง nonthaburi ที่นี่เอง ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือที่กทมตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ ให้กับบริษัทเอกชนเนี่ยที่รับกำจัดขยะเนี่ยได้เข้าไปในชุมชน แล้วก็เข้าไป นัดกับผู้นำชุมชนว่าวันไหนถึงจะมาซื้อขยะที่เป็นขยะรีไซเคิลเนี่ยออกมาแล้วก็จ่ายเงินเป็นเงินสดเลย ก็ทำให้ช่วยลดขยะในชุมชนได้ดีมากเลยค่ะ ก็เป็นประสบการณ์รวมไปถึงว่าได้โจทย์มาในการแก้ไขกฎหมายในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นพรบสาธารณสุข เรื่องของการเก็บค่าธรรมเนียมขยะนะคะ หรือว่าการที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นไม่สามารถที่จะเข้าไปดูแลในพื้นที่ที่เป็นที่ดินของเอกชน แต่ว่ามีคนที่ลุกล้ำเข้าไปแล้วก็ไปทิ้งขยะในนั้นได้ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ได้ทั้งไอเดียแล้วก็ได้ทั้งการบ้านไปใช้ในการที่จะต้องไปแก้ไขกฎหมายในสภาด้วยค่ะ
ชื่อเล่นชื่อพี่นกค่ะ จริงๆมาก้าวแคมป์ครั้งนี้ครั้งที่สองครั้งแรกก็คือครั้งที่จัดที่อาคารอนาคตใหม่ ค่ะ แล้วก็มาที่นนทบุรีครั้งที่สองค่ะ
ปอค่ะ มาเป็นครั้งที่ สาม แล้วค่ะ
การปฏิรูปการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อที่จะสร้างยูนิคอร์นสตาร์ทอัพในห้องก็จะเป็นการพูดคุยเรื่องของการปฏิรูปของการจัดซื้อจัดจ้างว่าว่าปัจจุบันนี้การจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานราชการเนี่ยเป็นแบบไหน แล้วก็มันมีข้อเสียอะไรบ้าง แล้วมันทำให้เกิดงบประมาณที่มันใช้ซ้ำซ้อนน่ะมันควรจะเอามารวมเป็นที่เดียวไหม อย่างเรื่องของการอบรมข้าราชการ แล้วก็อบรมต่างๆ เกี่ยวกับหน่วยงานเนี่ยคือทุกหน่วยงานมีการอบรมแต่อบรมแยกกัน แต่ในหัวข้อเดียวกัน ซึ่งทำไมไม่ทำไมไม่รวมเป็นงบก้อนเดียว แล้วก็ มาจัดทีเดียวเลยรวมกัน
ชอบ topic ของสสเท้งมากที่สุดค่ะ เรื่องงบประมาณค่ะ สสเท้งนะคะ ได้นำเอา Presentation ที่เอาไป อบรมให้กับสส มาอบรมให้กับประชาชนได้ฟังนะคะ มีการให้ทำ test หลังการอบรมด้วย ซึ่งก็ เป็นสิ่งที่ดีนะคะทำให้มีการทดสอบตัวเองได้ว่าได้รับข้อมูลจริงไหม หรือว่าแค่ฟังผ่านๆหูไปค่ะ ทั้ง สาม ครั้งอ่ะก็มีทั้งสสและประชาชน ส่งหัวข้อเข้าไปโหวตแล้วมันก็ยุติธรรมเสมอภาคกันตรงที่ไม่รู้ว่าหัวข้อไหนใครเป็นคนส่งนะคะ แสดงให้เห็นว่าพรรคนี้ให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ นิธิกรบุญยคุณเจริญครับ ชื่อเล่นว่าปาล์มก็เป็นอดีตผู้สมัครสกพรรคก้าวไกลเขตบางบอนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมแอมนะครับ ทำงานอยู่กับทางสสเท้งเนาะ ก็เป็นทีมสสเท้งก็เคยมางานก้าวแคมป์ก่อนหน้านี้ครับ ก็คือมาในฐานะที่เป็นคนมาร่วมกิจกรรม แต่วันนี้ก็คือมาเป็นในฐานะอาสา
ว่ารู้สึกดีที่อย่างน้อยวันหนึ่งกิจกรรมนะครับ อย่างน้อยในหนึ่งกิจกรรมของพรรคก้าวไกลเนี่ยเรามีพื้นที่ที่เป็นของประชาชนจริงๆ เราเปิดให้ช่วงบ่ายทั้งช่วงเนี่ยเป็นช่วงที่ประชาชนสามารถนำเรื่องที่อยากจะพูดนะครับออกมาพูดต่อหน้าสาธารณะนะครับ แล้วก็มีสส ที่มีทั้งสสส่วนกลางบัญชีรายชื่อที่ดูแลเรื่องนโยบายนะครับ แล้วก็สสเขตที่ดูแลในพื้นที่เนี่ยมารับฟังด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องที่ทางประชาชนได้พูดออกมาเนี่ยไม่ใช่แค่พูดลอยๆในวงประชาชนเท่านั้น แต่ก็มีผู้แทนของเขาเนี่ยร่วมด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น บรรยากาศที่รู้สึกดีนะครับในงานก้าวแคมป์ทั้งสามครั้งเลย
เอาในฐานะคนที่มางานก่อนละกัน คนที่มางานผมรู้สึกว่าเปิดโอกาสให้แบบว่าคนที่แบบว่าธรรมดาเสียงเสียงไม่มีใครได้ยินอ่ะวันนี้ก็เขาก็จะได้มีคนฟังเขามีคนมาถกกับเขานะครับ แล้วก็สำหรับคนที่จัดงานความสนุกมันอาจจะแบบไม่ได้ไม่ไม่ได้เท่าเดิมไม่เหมือนกับตอนที่แบบว่าเรามาร่วมงานเนาะแต่ว่าพอพอได้เป็นคนทำงานอ่ะมันจะเราสามารถมีส่วนร่วมในความคิดว่าแบบว่าเอองานจะออกมาเป็นยังไงมันมันก็ได้ feeling อีกแบบหนึ่งอ่ะที่เราได้รู้สึกว่าเราได้แบบ contribute กับสิ่งที่เราเชื่อกับการเมืองกับพรรคที่เราเชื่อ